ตั้งแต่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการเมื่อปี 1996 สหรัฐอเมริกาคือหนึ่งในชาติที่พยายามพัฒนาวงการฟุตบอลของตัวเองมาตลอดครับ โดยถึงแม้พวกเขาจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่อย่างการเป็นแชมป์โลกหรือเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกตามวิถีสไตล์อเมริกันชน ที่กล้าคิดใหญ่ฝันใหญ่แบบไม่เกรงใจใคร แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ปลุกปั้นแข้งซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาประดับวงการมากมายครับ ไล่ตั้งแต่ยุคสมัยของเคซี่เคเลอร์ ไบรอันแม็กไบรด์ แลนดอนโดโนแวน เรื่อยมาจนถึงยุคของคริสเตียนพูลิซิช เวสตันแมคเคนนี จีโอเรนาและอีกหลายๆคนที่ผมไม่ได้พูดถึง ซึ่งกว่าจะก้าวมาไกลอย่างที่เห็นแบบทุกวันนี้ กีฬา soccer ของผองชนชาวมะกันต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลานกันมาแล้วมากมายครับ แต่ถ้าคุณถามผมว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญจุดแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ฟุตบอลเข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้คนชาวอเมริกัน และได้รับความนิยมมากขึ้นแบบผิดหูผิดตา ผมคงต้องยกมันให้กับศึก World Cup 1994
Where do you go for divine delight? Is it some?
อันที่จริงแล้วสถิติที่ดีที่สุดของทีมชาติสหรัฐอเมริกาคือการผ่านเข้าไปถึงรอบเซมิไฟนอลในศึก World Cup 1930 แต่มันไม่มีใครสนใจหรอกครับ อย่างน้อยก็สำหรับคนอเมริกัน มันเป็นกีฬาที่เทียบไม่ติดเลยกับบาส NBA อเมริกันฟุตบอล NFL หรือว่า Major League Baseball แต่การได้รับหน้าเสื่อเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก 1994 มันเปรียบเสมือนเวทีที่ทำให้คนอเมริกันได้มีโอกาสทำความรู้จักสนิทสนมกับฟุตบอลของชาวโลกกันมากขึ้น แต่การเป็นเจ้าภาพเพียงอย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้ฟุตบอล fever ขึ้นได้ในประเทศพวกเขาหรอกครับ เพราะถ้าขุนพลทัพพญาอินทรีดันออกไปโชว์ตัวทำผลงานง่อยๆ ร่วงตกรอบแรกโดยการแพ้ 3 นัดซ้อนอะไรแบบนั้นเนี่ย มันก็คงเป็นเหมือนแค่ม็อบอะไรสักอย่างที่จุดไฟของมวลชนไม่ติดครับ แต่ก็โชคดีที่อเมริกาไม่ทำให้แฟนๆในประเทศของพวกเขาต้องผิดหวัง นั่นก็เพราะพวกเขาเอาตัวรอดผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาได้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์และดีงามครับ โดยเริ่มต้นจากการเปิดหัวเสมอสวิตเซอร์แลนด์ ต่อด้วยการหักปากกาเซียนคว่ำชาติ World Ranking อันดับ 4 ของโลกและเต็งแชมป์ในสายตาของหลายๆคนณเวลานั้นอย่างโคลัมเบีย และถึงแม้จะพ่ายโรมาเนียในเกมทิ้งท้าย แต่มันก็ดีพอที่จะทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปถึงรอบน็อกเอาท์ 16 ทีม ก่อนจะไปแพ้กับบราซิลแบบวิววิว1-0 ปิดฉากทัวร์นาเมนต์ไปแบบมีสิ่งที่น่าจดจำหลายต่อหลายอย่าง ถึงกระนั้นครับ หากเราใช้สายตาของคนภายนอกจากชาติอื่นๆ มองเข้ามาที่ทีมฟุตบอลอเมริกา ไฮไลท์ภาพจำเบอร์ต้นๆของคนเหล่านี้ กลับเป็นผม ginger สีแดงยาวสลวยและเคราแพะสีเดียวกัน ชายรูปร่างสูงชะลูดที่ให้ความรู้สึกกึ่งกึ่งร็อกเกอร์ hair band แนวเมทัลลิก้าผสมกับฮิปสเตอร์จิบกาแฟบนหน้านิตยสาร King Folk ซึ่งก็เป็นเขาคนนี้เองที่ได้มาเผยความลับในภายหลังว่าลุคทุกอย่างของเขาที่คุณเห็นใน World Cup 94 คือการคิดค้นภาพลักษณ์ที่เขาวางแผนมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ผู้คนจดจำ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับ Alexi Lalas ครับ หลายๆ คนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าใบหน้าของ Alexi Lalas คือใบหน้าแรกของนักฟุตบอลชาวอเมริกันที่โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนเกือบทั้งโลกครับ และถึงแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะตัดผมโกนหนวดโกนเคราไปเกลี้ยงแล้ว แต่ชื่อของ Alexi Lalas ยังคงเป็นชื่อของตำนานที่แฟนบอลจดจำกันได้ดี ถึงแม้ว่าปัจจุบันเขาจะกลายเป็น commentator ฝีปากกล้า หรือบางคนอาจจะอยากพูดให้ตรงๆกว่านี้ว่า ปากหมา อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันครับ
I don't want it to be a red card. I don't like it. It's not the game that I played, but I might not like it.
Are you done yet? Are you done yet?
I'm not done yet. I'm going to keep going.
Yeah,
Even when we go to commercial, I'm going to keep screaming
we gotta go. We saw some nice games today. Stop.
and yelling at you.
We're going to break. He's gonna keep talking.
Try to make your make and understand what is.
He's still talking.
อันนั้นช่างมันครับ เราไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน เพราะสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือของขวัญล้ำค่าที่ Alexi Lalas นำมามอบให้กับวงการฟุตบอลเมืองลุงแซมในยุคนั้นครับ หลายๆ คนอาจจะถามหรือมีความเห็นว่าจริง ๆ แล้ว ปราการหลังเจ้าของสมญานามไอ้เคราแพะเป็นนักฟุตบอลที่มีฝีเท้าดีคู่ควรต่อการพูดถึงหรือการเป็นตำนานขนาดนั้นเลยเหรอ ตกลงเขาเป็นพ่อค้าแข้งในแบบ underrate หรือว่า overrate กันแน่วะ ซึ่งผมก็ขอถือโอกาสชี้แจงบอกล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปของผมไม่ได้มีคำตอบฟันธงให้กับเรื่องนี้นะฮะ แต่ผมมีรายละเอียดข้อมูลที่อาจจะฝากให้เพื่อนๆทุกคนมาร่วมแลกเปลี่ยนกันว่า คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนักเตะคนนี้บ้าง แต่ก่อนจะพูดถึงบทสรุปกันได้ เราน่าจะไปรู้จักตัวตนของ Alexi Lalas กันก่อนครับ และทุกอย่างมันก็เริ่มต้นขึ้นที่ประสบการณ์ชีวิต high school สไตล์วัยรุ่นเมกันเมกันของเขานั่นแหละครับ ชีวิตของหนุ่มน้อย Alexi Lalas ก็เหมือนกับวัยรุ่นเมกันที่ชอบเตะบอลคนอื่นๆในยุคนั้นครับ มันเป็นกีฬาที่แทบไม่เห็นแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เลยแม้แต่น้อย แถมลีก MLS ตอนนั้นก็ยังไม่เกิด ลาลาสเริ่มหัดเตะบอลจริงๆจังๆตอนอายุ 11 ขวบครับ แต่เขาเล่นฮอกกี้ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางการเป็นนักฮอกกี้ในช่วงชีวิต high school มันดูจะสดใสกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยมีหลักฐานจากการที่เขาเคยเป็นถึงกัปตันทีมชุดที่พาโรงเรียนแครนบรุกคิงส์วูดผงาดขึ้นคว้าแชมป์ของรัฐได้เลยทีเดียว แต่แน่นอนว่าเขาก็เล่นฟุตบอลได้ดีเหมือนกันครับ จนถูกกล่าวขานกันว่าเป็นหนึ่งในดาวจรัสแสงที่ร้อนแรงที่สุดของมิชิแกน และมันโดดเด่นถึงขั้นที่ทำให้มหาวิทยาลัยรัตเกอร์ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์หยิบยื่นโอกาสมอบทุนการศึกษาให้เขาแบบไม่ลังเล และนั่นก็คือหนึ่งในการเปลี่ยนผ่านที่ทำให้เขาเลือกเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลอย่างเต็มตัว เขาใช้เวลาในช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยทั้งเรียนไปด้วยและฝึกฝนฟุตบอลไปด้วยพร้อมๆกัน โดยลงสนามให้กับทีมของมหาวิทยาลัยที่ชื่อ Rutgers Scarlet Knights ในช่วงปี 1988 ถึง 1991 และเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ว่านั่นคือทีมฟุตบอลทีมเดียวที่ Alexi Lalas เคยเล่นให้นะครับ ก่อนจะก้าวกระโดดขึ้นไปเล่นให้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาใน World Cup 94 ทันที ใช่ครับ นั่นไม่ใช่สเต็ปการก้าวขึ้นสู่ทีมชาติในแบบปกติปกติเหมือนกับเหล่าพ่อค้าแข้งในชาติยุโรปทั่วๆไป มันคงไม่บ่อยหรอกครับที่เราจะได้เห็นนักฟุตบอลระดับดาวมหาวิทยาลัยกระโดดไปเล่นให้ทีมชาติเลย โดยที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ฟุตบอลลีกอาชีพแบบจริงๆจังๆเลยสักนิด และถ้าคุณลองสังเกตกันดีๆ คุณจะเห็นหลักฐานที่ว่า Alexi Lalas นั้นลงเล่นให้รัตเกอร์สกาเลตแค่ถึงปี 1991 แล้วอยู่ดีๆก็โผล่มาอีกทีเลยในบอลโลก 94 เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลของเขาถูกบลิบหายวับยังกับตอนธานอสดีดนิ้วสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาลหายไป 2-3 ปีเฉยๆ Alexi Lalas โดนดีดหายไปไหนครับ จริงๆแล้วมันก็เปล่าหรอกนะฮะ เราต้องอธิบายกันคร่าวๆเล็กน้อยว่าสมัยนั้นเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ยังไม่ถือกำเนิดเลยด้วยซ้ำ และระบบการแข่งขันฟุตบอลลีกอื่นๆของอเมริกาอย่าง North American Soccer League หรือว่า NASL ก็รูดม่านเจ๊งปิดไปตั้งแต่ปี 1984 นั่นแปลว่ามันแทบไม่มีเวทีใหญ่ๆ มีมาตรฐานให้นักฟุตบอลอเมริกันได้ลงสนามกันเลยสักนิด ซึ่งวิธีการเตรียมความพร้อมของทีมฟุตบอล USA ก่อนบอลโลก 94 ก็คือ พวกเขาจะส่งแมวมองไปสรรหาผู้เล่นฝีเท้าดีๆด้วยตัวเองทั่วประเทศ แล้วจับมัดเอามาซ้อมรวมกันแบบยาวๆ พร้อมกับวางโปรแกรมอุ่นเครื่องให้ทีมชาติมีแมตช์ลงสนามให้มากที่สุด อารมณ์คล้ายๆทีมชาติไทยชุด Dream Team ของบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลนั่นแหละครับ ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ลาลาสต้องตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยกลางคัน แล้วมาทุ่มเทกับการรับใช้ทีมชาติอย่างเต็มตัว แต่ถึงจะถูกเลือกให้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติ มันก็ไม่ได้แปลว่าผู้เล่นทุกคนจะได้รับการเลือกให้ไปเล่นบอลโลกกันหมดนะครับ เพราะมันจะต้องมีการคัดตัวผู้เล่นออก Alexi Lalas ก็ไม่ได้เป็นดาวเด่นของทีมตั้งแต่แรกครับ เขาลงสนามให้ทัพพญาอินทรีเป็นครั้งแรกเดือนมีนาคม 1991 ในเกมที่พบเม็กซิโก และก็เกมเจอแคนาดาในอีก 4 วันถัดมา แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยถูกส่งลงสนามอีกเลยเป็นเวลานานถึง 2 ปี ก่อนที่จะค่อยๆ ขยับฐานะถูกใช้เป็นตัวสำรองบ่อยขึ้นตลอดปี 1993 และก้าวขึ้นมาการันตีตัวจริงได้สำเร็จในปี 1994 นั่นแปลว่าอะไรครับ มันหมายความว่า Alexi Lalas เพิ่งจะกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติก่อนเริ่มบอลโลกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะฮะ เขาต้องทุ่มเททำงานหนักมากเพื่อก้าวมาถึงจุดนี้ครับ แต่ถ้าคุณรู้จักลาลาสมากกว่านี้สักหน่อย คุณจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักกีฬาเพียงอย่างเดียวครับ แต่เขาเป็น entertainer ด้วยเช่นกัน Alexi Lalas ให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาและสไตล์ของตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาเป็นนักดนตรี มีวงร็อกเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเขาไม่ได้เตรียมตัวเรื่องฝีเท้าเพียงอย่างเดียวแน่นอน แต่เขามีแผนการที่จะสร้างภาพจำของตัวเองให้กับชาวโลกไว้แล้วเรียบร้อย โดยยอมรับถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองว่า ผมมักมองตัวเองเสมอว่าเป็น performer และ entertainer ผมจินตนาการ character แบบหนึ่งออกมา และสวมบทบาทเป็น character นั้น และนั่นคือสิ่งที่ผมทำ ลาลาสยอมรับครับว่าเขาคิดเรื่องเคราแพะและผมสีแดงขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งเมื่อรวมกับยูนิฟอร์มทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่พื้นเป็นสีน้ำเงินโดยมีดาวสีขาวแปะอยู่ทั่วตัว มันเป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้เขามั่นใจมากๆว่าผู้คนจะจดจำเขาได้แบบไม่มีวันลืม เรียกได้ว่าถ้าเป็นในโลกของนักเล่นเกมเนี่ยนะครับ skin ที่ Alexi Lalas หยิบมาใช้มันปังมากๆครับ มันคือการสร้างมูลค่าทางการตลาดที่ประสบความสำเร็จที่สุดเท่าที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะทำเองได้แล้วครับ คล้ายๆกับผมทรง dreadlock สีเขียวของตาริโบเวสหรือไดโกโรของโรนัลโด และอีกหลายๆ คนที่เคยมีรูปลักษณ์โดดเด่นสุดขีดในเวทีฟุตบอลโลกไม่ว่าจะแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือการสร้างชื่อของ Alexi Lalas ในวันนั้น มันทำให้เขามีอาชีพหากินได้ทั้งชีวิตครับ ไม่ว่าจะในสนามฟุตบอลหรือตอนผันตัวไปทำงานทีวี เขากลายเป็นหนึ่งในฮีโร่ของชาติ เขาเคยเซ็นสัญญาย้ายไปค้าแข้งให้ปาโดวาในศึกเกาโชเซเรียอาหลังจบ World Cup 94 สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นแข้งชาวอเมริกันคนแรกที่ลงสนามในลีกสูงสุดของอิตาลี โดยถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แค่ 2 ฤดูกาล แต่เขาก็ทำไป 3 ประตู โดย 2 ใน 3 ลูกที่ว่านี้เกิดขึ้นในเกมใหญ่ที่พบกับ AC มิลานและอินเตอร์มิลานครับ หลังจากนั้นเขาย้ายไปค้าแข้งให้กับ New England Revolution เอเมเล็ก เมโทรสตาร์ แคนซัสซิตี้วิสาร์ดและ LA Galaxy ก่อนที่หลังจากนั้นจะได้ติดทีมไปลุยบอลโลกเพิ่มอีกหนึ่งหนเมื่อปี 1998 และประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2004
I went down to the city with a suitcase in my hand, looking for a better deal and trying to find myself a plan.
เรากลับมายังคำถามที่ว่า Alexi Lalas จริงๆแล้วเก่งแค่ไหนครับ หลายๆคนบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นยอดบนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก แต่บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแค่กองหลังดัดๆคนหนึ่งเท่านั้น ใครจะคิดยังไงเราก็ไม่ว่ากันครับ ผมคงบอกได้แค่เฉพาะหลักฐานที่ผมเห็นตลอดเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของดาวเตะเคราแพะเจ้าของสไตล์อันจัดจ้านคนนี้ ผมรู้ว่าเขาเป็นอเมริกัน และเขาเลือกเล่นฟุตบอลในวันที่คนส่วนใหญ่ของประเทศแทบไม่รู้จักมัน เขาไม่มีโอกาสได้ซ้อมกับผู้เล่นดีๆ ไม่มีโค้ชชั้นยอดมาสอนอะไรให้ เขาเป็นแค่นักกีฬามหาลัยที่ต้องลาออกก่อนเรียนจบเพื่อโอกาสในการฝึกปรือฝีเท้า เรียนรู้ขวนขวายทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อเล่น World Cup 94 ให้ดีที่สุด ซึ่งมันได้กลายเป็นเวทีที่สร้างชื่อให้เขากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เมื่อตอนอายุ 24 จนได้ย้ายไปเล่นให้กับปาโดวาในศึกเซเรียอา ซึ่งก็ได้กลายเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพทีมแรกในชีวิตของเขา หรือพูดขำๆในอีกแบบหนึ่งก็คือ Alexi Lalas ได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายก่อนที่จะได้เล่นฟุตบอลสโมสรอาชีพแรกเลยด้วยซ้ำ เอาจริงๆแม่งโคตรบ้าเลยนะครับ ผมว่า Alexi Lalas ไม่ใช่นักฟุตบอลพรสวรรค์สูงของอเมริกาแน่ๆครับ ถึงกระนั้นความทุ่มเทของเขามันก็มากมายไม่แพ้ใคร และการเป็นผู้บุกเบิกมันก็เป็นการต่อสู้บนเส้นทางที่ยากเสมอครับ Alexi Lalas จะเก่งเลเวลไหนในโลกของฟุตบอลผมก็ไม่รู้ แต่สิ่งสำคัญมากๆที่เขานำมามอบให้กับผู้คนในดินแดนแห่งเสรีภาพก็คือ แรงบันดาลใจที่ส่งต่อไปถึงเด็กอเมริกันอีกมากมายที่มีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอล ซึ่งนั่นอาจจะนับรวมถึงพูลิซิช เรนา แมคเคนนี และแข่งดาวรุ่งอีกหลายต่อหลายคนจากวันนั้น พวกเขาประสบความสำเร็จมากมายยิ่งกว่าเมื่อสมัยที่ลาลาสเคยทำไว้หลายต่อหลายเท่านัก เช่นเดียวกับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในทุกๆวันนี้ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งดวงใหม่ให้มีเวทีได้โชว์ฝีเท้าและพัฒนาขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ทั้งหมดนี้มันอาจไม่เกิดขึ้นได้เร็วขนาดนั้นเลยครับ หากไม่มีเหตุการณ์ในช่วงซัมเมอร์ของปี 1994 ซึ่งได้ทำให้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาเข้าไปอยู่ในแผนที่ของโลกฟุตบอลที่ไม่ใช่ NFL และแน่นอนว่าภาพจำของชายร่างยักษ์ผมยาวสีแดง เคราแดง ชุดยูนิฟอร์มสีน้ำเงินติดดาวสีขาว โดยมีธงชาติพาดอยู่ข้างหนึ่งที่หัวไหล่ มันย่อมคือภาพจำภาพแรกของชาวโลกที่มีต่อวงการฟุตบอล USA ซึ่งย่อมเป็นหนึ่งในภาพที่เหมาะสมและคู่ควรที่สุดสำหรับการเล่าขานประวัติศาสตร์เรื่องราวการเดินทางของทีมฟุตบอลชายสหรัฐอเมริกา ที่แฟนบอลอย่างเรา จะไม่มีวันลืมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตามอัธยาศัยในช่องคอมเมนต์นะฮะ วันนี้ That Football That Moment ขอลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Ooh, something to talk about.